เคยไหมที่รู้สึกเหมือนว่าชีวิตเรากำลังติดอยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งวนอยู่ในวงกลมเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่ก้าวหน้า การเงินที่ไม่พอใช้ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีขึ้น บางทีคุณอาจจะโทษโชคชะตา หรือคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ แต่ความจริงแล้วจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจอยู่ที่วิธีคิดของเรานั่นเองครับ Mindset หรือกรอบความคิดคือสิ่งที่ควบคุมทุกการตัดสินใจของเรา เป็นตัวกำหนดว่าเราจะเผชิญหน้ากับความล้มเหลวแบบไหน จะมองความสำเร็จอย่างไร และจะตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร การปรับ mindset ให้เหมาะสม สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับชีวิตของคุณได้ เหมือนกับการตั้งค่าคอมพิวเตอร์ใหม่ เพื่อให้มันทำงานได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เปลี่ยน mindset ชีวิตเปลี่ยน การเปลี่ยนวิธีคิดเริ่มต้นจากการยอมรับก่อนว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หลายคนติดอยู่ในความคิดแบบตายตัว เช่น ฉันไม่เก่งตัวเลข หรือฉันไม่มีโชคในเรื่องของความรัก แต่แท้จริงแล้วความคิดเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่คุณตั้งโปรแกรมในสมองของตัวเอง เมื่อคุณเชื่อแบบนั้น คุณก็จะมองหาหลักฐานยืนยันความคิดนั้นโดยไม่รู้ตัว และผลลัพธ์ก็คือ คุณกลายเป็นคนแบบที่ตัวเองเชื่อ ลองคิดใหม่ว่าทุกอย่างในชีวิตเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ความสามารถไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด และทุกปัญหาเป็นเพียงโจทย์หนึ่งที่รอการแก้ไข การคิดแบบนี้จะเปิดให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด Mindset เปลี่ยนเริ่มต้นที่การตั้งคำถามใหม่กับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา ลองเปลี่ยนจากการบ่นหรือโทษตัวเอง มาเป็นการตั้งคำถามที่นำไปสู่คำตอบ ยกตัวอย่างนะครับ ฉันจะทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นได้อย่างไร สิ่งนี้สอนอะไรฉัน ฉันต้องการอะไรจริงๆจากสถานการณ์นี้ คำถามเหล่านี้ช่วยให้คุณหลุดจากวงจรความคิดลบ และหันมาสร้างทางออกให้กับตัวเอง ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ยังอยู่ที่เดิม มักอยู่ที่คำถามที่พวกเขาถามกับตัวเองนี่แหละครับ ฝึก gratitude mindset เพื่อดึงดูดพลังบวก การมองหาสิ่งที่ดีในทุกวันคือหนึ่งในเครื่องมือที่ง่ายและทรงพลังที่สุด การขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ช่วยปรับโฟกัสของสมองให้เห็นโอกาสและความสุขมากขึ้น ลองฝึกเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เช่น อากาศที่สดชื่นในเช้านี้ รอยยิ้มของคนในครอบครัว ความสำเร็จเล็กๆที่คุณทำได้ เมื่อคุณทำสิ่งนี้เป็นประจำ ความคิดด้านบวกจะกลายเป็นนิสัย และคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในทัศนคติและพฤติกรรมของตัวเอง เปลี่ยนเสียงในหัวของตัวเอง เสียงในหัวหรือ self-talk มีพลังมากกว่าที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ หรือฉันคงไม่ดีพอ สิ่งนี้จะสร้างกำแพงให้คุณโดยไม่รู้ตัว เปลี่ยนมันให้เป็นประโยคที่สนับสนุนตัวเอง เช่น ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันจะเรียนรู้ ฉันมีความพยายามและฉันจะทำมันให้สำเร็จ ลองพูดสิ่งนี้กับตัวเองทุกวัน แม้ตอนแรกจะรู้สึกไม่จริงจัง แต่ในที่สุดความคิดเหล่านี้จะซึมลึกและกลายเป็นความเชื่อใหม่ ที่ช่วยผลักดันคุณไปข้างหน้า ความล้มเหลวคือเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู หนึ่งใน mindset สำเร็จรูปที่สำคัญที่สุด คือการมองความล้มเหลวในมุมใหม่ ลองคิดดูว่าไม่มีใครในโลกนี้สำเร็จโดยไม่มีความล้มเหลว ทุกครั้งที่ล้มนั่นคือโอกาสที่คุณจะเรียนรู้และปรับปรุง ตัวอย่างง่ายๆ ก็คือการขี่จักรยาน ตอนแรกคุณล้ม แต่การล้มสอนให้คุณหาสมดุล และในที่สุดคุณก็ขี่ได้ ใช้พลังของการมองภาพความสำเร็จ วิธีหนึ่งที่ช่วยให้ mindset ของคุณเปลี่ยนได้เร็วขึ้น คือการมองเห็นภาพตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็น ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ เช่น การได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือการไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ภาพเหล่านี้จะทำให้สมองของคุณรู้สึกว่า ความสำเร็จเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และช่วยกระตุ้นให้คุณลงมือทำมากขึ้น ฝึกสร้างกิจวัตรที่สนับสนุน mindset ใหม่ การเปลี่ยน mindset ต้องใช้เวลาและความพยายาม กิจวัตรเล็กๆที่คุณทำทุกวันสามารถช่วยตอกย้ำวิธีคิดใหม่ได้ ยกตัวอย่างนะครับ ตื่นมาพร้อมกับการตั้งเป้าหมายว่า วันนี้ฉันจะพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไร อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ เขียนไดอารี่หรือบันทึกความก้าวหน้าของตัวเอง ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำบางอย่างสำเร็จ ชีวิตจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นวันนี้ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยน mindset คุณจะพบว่าหลายสิ่งที่เคยเป็นปัญหาจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบทเรียนและโอกาสให้คุณเติบโต การปรับวิธีคิดให้เป็นบวก ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไร้ปัญหา แต่หมายถึงคุณจะมีเครื่องมือที่แข็งแกร่ง ในการรับมือกับปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และมองเห็นทางแก้ไขที่ชัดเจนกว่าเดิม จงจำไว้ว่า mindset ที่ดีไม่ได้แค่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ยังช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องยาก คุณไม่ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ แต่เริ่มจากการเปลี่ยนตัวเองทีละเล็กทีละน้อย ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอนะครับ อย่ารอช้าที่จะลงมือทำ สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะอ่าน ฟัง หรือเข้าใจมากแค่ไหน หากคุณไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงความรู้เหล่านี้ก็ไม่มีความหมาย ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆสำหรับวันนี้ เช่น จดสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ หรือสังเกตความคิดลบในหัว แล้วปรับเปลี่ยนมัน เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่นำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณเริ่มต้นลงมือทำ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ สิ่งสำคัญคือการทำอย่างต่อเนื่อง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการสะสมพฤติกรรมและความคิดเล็กๆที่ทำทุกวัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะค่อยๆสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เริ่มจากวันนี้เลย ลองตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำมันให้เรียบง่าย มาลองดูกันนะครับ วันนี้ฉันจะใช้เวลา ห้า นาทีในการนั่งเงียบๆ เพื่อทบทวนตัวเอง หรือวันนี้ฉันจะทำบางสิ่งที่ฉันกลัว แต่รู้ว่าควรต้องทำ การลงมือทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้จะช่วยคุณก้าวออกจากกรอบความคิดเดิมๆ และเข้าสู่กรอบความคิดใหม่ที่พัฒนาขึ้น ถ้าคุณทำสิ่งนี้ซ้ำทุกวัน คุณจะพบว่า ความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และความสำเร็จที่เคยดูเหมือนไกลเอื้อม จะเริ่มดูใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะเริ่มเห็นความก้าวหน้าในชีวิต ไม่ใช่เพราะคุณโชคดี แต่เพราะคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคุณลงมือทำอย่างจริงจัง การจัดการกับอุปสรรคที่ขวางทาง แน่นอนว่าระหว่างทางคุณจะพบกับอุปสรรคนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะการเปลี่ยนแปลงใดๆ ย่อมมาพร้อมกับความท้าทาย สิ่งที่คุณต้องจำไว้คือ อุปสรรคไม่ใช่สัญญาณที่จะบอกว่าคุณต้องหยุด แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเจอปัญหาแทนที่จะบ่นหรือรู้สึกหมดกำลังใจ ลองถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรจากปัญหานี้ ฉันจะทำอย่างไรให้เดินหน้าต่อได้ การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นอุปสรรคในมุมมองใหม่ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโต การรักษาวินัยและความสม่ำเสมอ เมื่อคุณเริ่มลงมือทำ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการมีวินัย ความสม่ำเสมอคือหัวใจของความสำเร็จ แม้ในวันที่รู้สึกไม่อยากทำ คุณก็ต้องเตือนตัวเองว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณทำในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า เช่น หากคุณกำลังฝึก Gratitude Mindset หรือการมองโลกในแง่ดี วันแรกๆ คุณอาจต้องฝืนใจตัวเองให้เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ แต่หากคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่ามันกลายเป็นนิสัยและเริ่มเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัว ให้เวลากับตัวเอง การเปลี่ยน mindset ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน คุณอาจล้มเหลวหรือรู้สึกท้อแท้ระหว่างทาง สิ่งสำคัญคือการให้โอกาสและให้เวลากับตัวเอง ความล้มเหลวหรือการหยุดพักไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีพอ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป หากวันนี้คุณทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้ ให้เริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ แค่ไม่หยุดเดิน คุณก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง จงมองตัวเองในมุมที่ใจดีกับตัวเอง คิดว่าคุณกำลังพัฒนาไม่ใช่กำลังแข่งขันกับใคร การเชื่อมโยง mindset กับเป้าหมายชีวิต อย่าลืมว่า mindset ที่คุณกำลังพัฒนาไม่ได้มีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงแค่สิ่งเล็กๆในชีวิต แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าด้วย เมื่อ mindset ของคุณเริ่มเปลี่ยน คุณจะเริ่มมองเห็นว่าเป้าหมายที่คุณเคยคิดว่ายาก หรือเป็นไปไม่ได้ เริ่มดูชัดเจนและจับต้องได้มากขึ้น ลองทบทวนเป้าหมายชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วถามตัวเองว่า mindset แบบไหนที่ฉันต้องการเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณอยากสร้างธุรกิจแต่เคยคิดว่าฉันไม่มีทุนไม่มีเวลา คุณอาจต้องปรับ mindset มาเป็น ฉันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ฉันทำได้ หรือฉันจะหาวิธีสร้างโอกาสจากสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ สมองของคุณจะเริ่มมองหาทางออก และโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ เป้าหมายที่เคยดูใหญ่เกินไป จะเริ่มดูเป็นไปได้มากขึ้น สร้างชีวิตที่คุณต้องการด้วยมือของคุณ ท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยน mindset คือการรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง คุณคือผู้ควบคุมเส้นทางชีวิต ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่คนอื่น และไม่ใช่สถานการณ์ภายนอก ลองนึกภาพว่าคุณคือศิลปินและชีวิตของคุณคือผืนผ้าใบเปล่าๆ คุณมีอิสระที่จะออกแบบมันในแบบที่คุณต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าหยุดลงมือทำ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน การก้าวไปข้างหน้า วันละนิดจะช่วยนำคุณไปสู่จุดที่คุณไม่เคยคิดว่าจะไปถึงได้ อย่ารอให้ถึงวันหนึ่งที่ทุกอย่างพร้อม เพราะวันนั้นอาจไม่มีอยู่จริง เริ่มต้นจากวันนี้และทำมันให้ดีที่สุด ลองตั้งคำถามตัวเองแบบนี้นะครับ ถ้าฉันเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตของฉันในหนึ่งปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อะไรคือก้าวแรกที่ฉันสามารถเริ่มได้เดี๋ยวนี้คำตอบที่คุณให้กับตัวเองอาจเป็นกุญแจที่ช่วยปลดล็อกชีวิตที่คุณต้องการ แล้ววันนี้คุณพร้อมที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังครับ ชีวิตของคุณถูกกำหนดโดยสิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณทำในวันนี้ การเปลี่ยน mindset คือการให้โอกาสตัวเองในการมองโลกในมุมใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่คุณยังเขียนได้ด้วยมือของคุณเอง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่มั่นใจมาหยุดคุณไว้ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม เพียงแค่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิด และลงมือทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน ความเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆก่อตัวและกลายเป็นชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน วันนี้อาจไม่ใช่วันสุดท้ายที่คุณเดินไปบนเส้นทางเดิม แต่วันนี้อาจเป็นวันแรกที่คุณเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ของคุณเอง วันที่คุณเชื่อในตัวเองมากขึ้น วันที่คุณลงมือทำมากกว่าที่เคย จงจำไว้นะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง และทุกสิ่งที่คุณต้องเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะสร้างชีวิตที่คุณคู่ควร เริ่มต้นวันนี้แล้วทำให้ตัวเองในอนาคตหันกลับมาขอบคุณตัวคุณเองในวันนี้ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ช่วยเติมเต็มหรือจุดประกายแรงบันดาลใจในตัวคุณได้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆที่เราตั้งใจนำมาฝาก ช่องของเราไม่ใช่แค่แหล่งความรู้ แต่คือพื้นที่ที่เราจะเดินไปด้วยกัน เพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน ถ้ามีคำถาม มีหัวข้อที่อยากให้พูดถึง หรืออยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังและเป็นส่วนหนึ่งของเรา เจอกันในตอนหน้า แล้วมาสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะครับ